สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นผล test นะคะของคุณวทัญญูนะคะ ลูกค้าใน Lazada นะคะ อันนี้จะเป็นสเปคคอมนะคะ เป็นสเปค G4560 นะคะ เมมบอร์ด H110 นะคะ ASRock นะคะ ตัวนี้ Memory ก็จะเห็นเป็น RAM DDR4 8 GB นะคะ กราฟิกการ์ดก็เห็นเป็น 960 นะคะ มาดูนะคะ 960 นะคะ driver นะคะ มาครบนะคะ อันนี้ประสิทธิภาพการ์ดจอทำงานปกตินะคะ นี่ค่ะ driver ค่ะด้านล่างนะคะมานะคะครบนะคะ สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ อันนี้ลง Windows 10 Pro ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะ มาดูระบบด้านในนะคะ พัดลม CPU หมุนปกตินะคะ พัดลมการ์ดจอหมุนปกตินะคะ อันนี้นะคะจะเป็น นี่ค่ะแลนนะคะแลนใช้งานได้ปกตินะคะ USB นะคะ ตัวนี้ใช้งานได้นะคะ เมาส์คีย์บอร์ดใช้งานได้ปกติเนาะ มาดูด้านไฟ RGB ตัวนี้จะเป็น SSD 120 กิกนะคะ มาดูไฟด้านหน้านะคะ ไฟด้านหน้านะคะ ติดปกติทั้ง 3 ดวงนะคะ นี่นะคะ นะคะ ปุ่มตัวนี้นะคะครบนะคะ นะคะ ด้านหลังค่ะ แลนมานะคะ ปกตินะคะ นี่ค่ะ สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะ